ไฮค่ะ เวลานี้กินอีกแล้ว ทุกคน วันนี้จะมาในรูปแบบของการกิน อาหารเกาหลี ไฮได้ไอติมแล้วได้ไอติมแล้วเดอะมิน เดี๋ยวรีวิวนะ วันนี้กินต็อกบกกี ต็อกบกกีข้างบนแบบราดพีชด้วย อร่อย แล้วก็มีซุปกิมจิเต้าหู้ แล้วก็ มี ไก่ทอด เกาหลี <laughs> กินอีกแล้วมีคนบอก คุณแม่หนูว่าอันนี้ต้องใส่น้ำนิดนึงเค็มไปละ น้ำนี้เลยได้ไหม เย็น
ไม่เอาน้ำร้อน
เค็ม
เค็มใช่ไหมมันข้นมากเลยเนาะ
<laughs> วาซ่าเหนียว อ๋อ ฉันได้กินข้าวมันแล้ว กินยั่วมากยั่วโมโหเลย อร่อย เคยเจอมุกที่ฉันราดอ๋อ สงสัยจะช้อปปิ้ง ยั่วยั่วปะ พี่เมฆอยู่ค่ะน่าจะเตรียมนอนแล้วล่ะเวลานี้ ช่วงนี้เขาปรับเวลานอน นอนเร็ว กินอะไรตอนนี้พี่การ กินข้าว หิวอ่ะ คิดถึงพี่กันนะจ๊ะพี่น้องกันของหนู ทำสตูดิโอแล้วเหรอ อยู่บ้านจนเป็นสตูดิโอไปแล้ว หนึ่ง <laughs> มือที่สองนะน้องดังนะ ปังไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหว แล้วพี่มุกจะนอนไวเมื่อไหร่ ไม่รู้ <laughs> ว่างๆมาสิ ได้ ไปถ่ายรูปหนึ่ง อยากชวนถ่ายวีล็อกแต่ไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะพี่กัน หรือไว้หลังโควิด คุณแม่มีข้าวอีกป้าหมดแล้ว
พอแล้ว ดึกแล้วกินข้าวแค่นี้พอกินกับ
เอา อยากกินข้าวอีก หมดแล้วเหรอ
เปล่าไม่กินแค่นี้ งั้นเอากินข้าวธรรมดาแล้วกันข้าวมันอีกต่างหากแล้วก็ดึกอีกโอ้โห
บอกกลัว หิวแล้วนะ มีแต่คนหิวนะคะ ชอบตอนใส่ชุดม.ปลายมาก กินยังไงให้ไม่อ้วน มุก มีตัวช่วยค่ะ <laughs> หิวตามเลย กิน อาหารเกาหลีค่ะวันนี้ มุกดูไม่อ้วนเลยพี่มุกกินอย่างเงี้ย มาม่าขอข้าวอีกแล้วกันนะ ขอข้าวอีก นี่ค่ะ คุกกี้โปรดนะคะ กินไปแล้ว2 ชิ้นวันนี้ <laughs> ลดน้ำหนักอยู่เหรอ เอาขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษคนที่ลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะคะ ต้องขอโทษจริงๆที่เปิดมาเห็นไลฟ์นี้ แล้วข้าวก็กินข้าวมันไปอีก ข้าวปกติก็ไม่กิน กินข้าวมัน
ช้อน
โถเธอ เติมข้าวไปอีกนะคะ พรุ่งนี้กินข้าวมันไก่พรุ่งนี้ข้าวมันไก่ทอดของจริง พี่ป๊อปแบง <laughs> น้องโย มาดูเจ๊กินเนี่ยกินไม่หยุด งงมาก อยากเห็นพี่เมฆค่ะพี่เมฆอาจจะหลับไปแล้วนะ
อันนี้ชาร์จได้นะ เราต้องการชาร์จ อืม
มุกกินอยู่ไม่สามารถร้องเพลงได้ ต๊อกบกกี อาหารเกาหลีนี่มันอร่อยเนาะ ทุกคนหิว ทำทุกคนหิวหรือนี่ เนี่ย ซุปกิมจิแล้วก็เต้าหู้ ข้าวกลางวันข้าวกลางวัน เล็บข้าวแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวข้าวเย็นมาต่อ เป็นคนที่กินข้าวน่าอร่อยมากใช่ไหม <laughs> ค่อยๆเคี้ยว อร่อย อร่อยมากร้านอาหารชวนไปรีวิวได้ <laughs> ดี ไปหยิบขนมมากินแล้วจ้า นี่ค่ะบราวนี่ร้านบาวนี่อร่อยมาก กินตามได้มุกกินมาแล้ว2 ชิ้น กินจริงๆอันนี้คือติดกินทุกวันวันละ 2-3 ชิ้น สั่งทีต้องสั่งเยอะมาก สร้อยน่ารักใช่ป่ะไม่กี่บาทเอง อยากจะแบบว่า ชวนน้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องซื้ออะไรตามใครซื้อตามที่ตัวเองชอบอย่างพี่มุกเงี้ยชอบอย่างเงี้ยใช่ป่ะเป็นลูกปัดเงี้ย มันแล้วแหวนอะไรอย่างเงี้ยอันละ19 บาทอันนี้แบบไม่ถึง100 บาทอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เราก็อยากจะเป็น เรารู้ว่าแบบเด็กๆตามเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะนำทัพนะเผื่อใครที่ชอบแนวนี้ ก็แบบ จะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วย แหวนอะไรเงี้ย10 กว่าบาทอันนี้30 40 50 บาทพวกลูกปัดอะ เอามาใส่แบบน่ารักน่ารักประดับ อะไรอย่างเงี้ย พี่มุกว่าแบบ คนเราอะมันไม่ต้องแบบใช้อะไรที่แพงๆก็ได้ มันอยู่ที่ความอินของเราอย่างแบบอย่างมุกแบบทำงานในวงการใช่ป่ะมันก็จะต้องมีคนที่แบบอยากให้เราจะใส่แบรนด์เนมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ใส่อันนี้ทำไมไม่ถือกระเป๋าอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะแบบ เรากลับรู้สึกว่าเราถือกระเป๋าผ้าของเราเองอะเรามั่นใจแล้วเราภูมิใจมากๆอะ เราว่าเราคนเราต้องหาสิ่งที่เราอะอยากที่จะ เหมือนเราหา คุณค่าของแต่ละอย่างเนี่ยสำหรับแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหม สมมติมุกเงี้ยเห็นกระเป๋ามุกแล้วโหยมุกมีความสุขแล้วอะมุกได้สะพายกระเป๋าอันนี้มีที่ห้อยอันนี้มุกแบบมีความสุขแล้วแบบอย่างร้านกระเป๋ามุกเงี้ยมุกมีความสุขแล้วมุกใส่สร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ราคาไม่ถึง100 บาทอะแต่มุกมีความสุขมากมุกใส่ออกมาแล้วมีความสุขใส่กำไลข้อมืออะไรแบบมีความสุขอะ แต่ว่าถ้าแบบใส่อะไรแพงๆอะไรเงี้ยถ่ายรูปออกมาคนไม่รู้ว่าแบบมันอาจจะแบบหลายๆคนอยากให้เป็นแต่ว่าเราอะ เราไม่ได้ แบบเราก็จะมีความสุขอีกแบบแต่อย่างเงี้ยมันคือความสุขแบบเล็กๆน้อยๆที่มันหาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย มุกก็อยากให้แบบ เด็กๆน้องๆทุกคนนะไม่ต้อง ตามใคร ไม่ต้องไป เสียตังค์เพื่อซื้ออะไรแพงๆตามคนอื่นเขา เราเอาที่ตัวเองชอบ คือบางคนน่ะ บางคนชอบสร้อยแบบนี้บางคนไม่ชอบไม่เป็นไรเรื่องของเขาถ้าเราชอบเราใส่แล้วเรามีความสุขก็อย่างนั้นแหละใช่ไหมคะชิฟาร์มค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ขอเคล็ดลับดูแลหุ่นก่อนมาขออะไรกับมุกดูในมุกนั่งกินเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ แต่ว่ามุกก็เราทำดีท็อกนะคะซึ่งมุกกินมาเป็นปีแล้ว มุกกินข้าวแล้วมุกจะกินข้าวดึกกินข้าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบไม่อ้วนมุกว่ามันแบบเพราะว่าขับถ่ายดีเดี๋ยวเร็วๆนี้มุกจะมาให้ทุกคนดู และที่สำคัญดีท็อกมุกอร่อยมากอร่อยมากๆเพราะว่าเราเป็นคนแบบสายกินเราต้องกินเราต้องของอร่อยเท่านั้น พี่ใจดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไหนพี่เมย์ไปนอนแล้วค่ะ กินขนมต่อนะคะอันนี้ พายสตรอเบอรี่นะคะ จากร้านยอหญิงเบเกอรี่ อร่อยแนะนำ ยอหญิงเบเกอรี่เขียนไป YORYING รอดีท็อกเลยได้ เดี๋ยว อยากให้ลองนะอยากให้ลองอยากให้ลองแล้วมันอร่อยมากๆคือกินเหมือนกินน้ำหวานก่อนนอนเลยอะ จริงๆเราไม่อ้วนเราก็แบบ เราก็ มันแบบพุงยุบอะ <laughs> กินแล้วมันขับถ่ายไงถ้ากินแล้วได้ขับถ่ายมันก็ไม่อ้วนหรอกป้าสำหรับเราอะนะ นี่ กินข้าวสองจานแล้วก็มากินขนม จะไลฟ์โละเสื้อผ้าขายไหม เอาวันไหนเอาวันพร้อมๆแล้วกันพรุ่งนี้ดึกๆไหมล่ะพรุ่งนี้ค่ำๆไหม เยอะมากค่ะพี่มุก อร่อยมาก พี่กินข้าวเสร็จแล้วเรากินขนมดิ เดี๋ยวเอากระเป๋ามาอวดก่อน ขายกระเป๋า <laughs> น่ารักเปล่า สุดน่ารัก แบบนี้ค่ะ สั่งกันได้นะที่นี่ ให้ไอจีไว้เลย <laughs> สั่งได้แล้วก็ขอลายเซ็นมุกเมฆได้นะคะ ได้ออกไปไหนบ้างบ้างเนี่ยไม่ได้ไปเลยพี่ พิน เมลก้าสตูดิโอนะคะ แล้วมุกก็ทำเลือกทำอะไรที่มุกชอบอย่างเงี้ย ดีท็อกก็คือกินอยู่แล้วอร่อย เพราะเราชอบ นี่ก็ชอบ เราถืออะไรที่เราอินเนี่ยสร้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องแพงเลยชอบ เข้ามาซื้อกันได้นะคะขอลายเซ็นที่แอดมินได้เลย นี่น่ารักปะ <laughs> มีหลายๆสีด้วยก็ไปดู ขนมก็จะกินของก็จะขายน่ารักมาก ไปสั่งกันได้นะคะ อยู่ตรงพินอยู่ตรงนี้เลย IG ไปสั่งได้เดี๋ยวออกไปตอบนะ ขอลายเซ็นได้ครับ หรือใครยังไม่มีงบก็ อย่างน้อยๆเข้ามา follow เข้ามา ราคาแต่ละใบไม่เหมือนกันถามแอดมินได้เลย เข้ามา follow เข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวมุกไปกดไลค์ทุกคอมเมนต์เลยครับในร้านนะ มิวก้าสตูดิโอ ตอนนี้สั่งได้ทุกสีจ้า แต่ละใบราคาไม่เท่ากันต้องพิมพ์ไปถามอยู่ตรงนี้ พินเอาไว้ กลับมากินข้าวต่อใช่ไหม <laughs> ขอจากแอดมินได้เลยค่ะกินไม่หยุดนะคะกลับมาคราวใหม่ดีกว่า <laughs> อะไรครับเนี่ยทุกคนบอกอะไรครับเนี่ย มุกชอบแต่งตัวแนวไหนแนวตามใจฉัน <laughs> แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ แบบเส้นเป็นกระดาษนะกระเป๋าจะได้แบบ จะได้ คงสวยๆไว้ ขายเก่งจนอยากได้ ปายาปายา มุกไม่รู้ทำไมมุกถือแล้วมุกภูมิใจของมุกอะ มุกรู้สึกว่ามันน่ารัก <laughs> จริงๆนะ ทุกอย่างที่มุกทำนะคือมุกใช้จริง ชอบจริง ถือจริง ก็คือทุกคนจะได้ใช้เหมือนที่มุกใช้อะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าขายอย่างนึงแล้วไปถืออีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีถือกระเป๋าอย่างอื่นบ้างนะแต่ว่า โดยรวมๆแล้วถือแต่ของตัวเอง เพราะว่า ชอบไง ภายในเดือนนี้จะซื้อมาให้ได้เลยได้ รอเงินอะไรอ่ะ 2,000 ได้เลยมากดไลค์มาคอมเมนต์ก่อน มาคอมเมนต์เดี๋ยวเข้าไปกดไลค์ดูคอมเมนต์เลย ขอบคุณนะ ต้มมาม่าแล้ว สงสารอะ แกง ใช่ราคาน่ารักราคาน่ารัก ซื้อแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ กินอีกแล้วนะคะ มีวิธีลดความอ้วนยังไง มี มันแต่มันก็ไม่ได้ทางตรงอ่ะมันเป็นทางอ้อมนั่นแหละ อย่างที่บอก กระเป๋าแต่ละลายราคาไม่เหมือนกันค่ะอ่ะ ป้ายยาอีกหนึ่งทีก่อนไป แง่อย่างเงี้ย490ลดแล้วนะอันนี้390สั่งได้เลย add ไลน์ไปที่มีตัว at นะ at แล้วก็ milk ที่แปลว่านมแล้วก็เติมตัว A ตอนนี้มุกหนัก51ค่ะมุกไม่ได้เบาเลยนะ51แต่ว่ามุกสูง170ไง ถ้าตอนที่หนัก49เงี้ยคือไม่สวยละ49คือไม่สวยละผอมไป จะแบบหัวโตตัวจะเก้งก้างแล้วไม่สวยอะ ชอบ แต่คำว่าสวยไม่สวยอยู่ที่ตัวเองพอใจนะ แต่เรารู้สึกว่าเราอะ เราโอเคกับที่เราประมาณนี้ สีสาวเทเวศ จะได้เจอกันตอนไหนคะนั่นน่ะสิคะ ชอบความปล่อยผมแบวๆ คุณแม่โมคือดีมากขอบคุณค่ะ กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะ แวะมากินข้าวให้ทุกคนดู มายั่วโมโหเบาๆ พี่บวยคิดถึงครับ พี่บวยทำหมวกอยู่ไหม เพิ่งเข้ามาทันครั้งแรกเย้เปล่าหรอกมุกก็เพิ่งไลฟ์เนี่ยแหละไม่ค่อยได้ไลฟ์ ผอมลงเหรอขึ้นขึ้นลงลง แต่ช่วงนี้กินเยอะมากเลยนะ ฮึชะฮึชะ ให้แคปอ่ะ <laughs> ฝากร้านพี่ด้วยพี่ด้วยบวยสี ได้เลยหมวกน่ารัก โอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ำไหนดีอะสัก 4-5 ทุ่มเลยมั้ง อาจจะมาไลฟ์ให้ F เสื้อผ้ากัน แต่อาจจะเป็นแบบลองระบบก่อนนะแบบง่ายๆก่อน ให้แคป ให้อะไร ง่ายๆอ่ะแต่คุยกันผ่านไดเรกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพรุ่งนี้แบบว่าใครที่ไซส์คล้ายๆมุกประมาณไซส์ M S อะไรอย่างเงี้ย ก็มารอ F กันได้นะคะเสื้อผ้าเพียบเลย โอเคค่ะคิดถึงทุกคนนะคะโควิดก็ระวังตัวรักษาสุขภาพนะคะ ยังไงไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย